สวัสดีค่ะ ครูโอค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทานผลไม้เย็นๆนะคะ ช่วงที่อากาศร้อนๆ ได้ผลไม้เย็นๆก็จะสดชื่น เป็นอะไร นี่เลยค่ะ ทำเองนะคะ มีใครรู้ไหมคะว่าคืออะไร อันนี้คือ มะม่วงลอยแก้วค่ะ บรรยากาศร้อนๆแบบนี้ได้มะม่วงลอยแก้วเย็นๆก็จะสดชื่นมากค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทานกัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เส้นบางๆสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วน้ำก็หอมมากด้วยนะคะ เพราะช่วงที่ต้มน้ำเชื่อมอะค่ะ ช่วงที่ทำน้ำเชื่อมก็จะต้ม ใบเตยใส่เข้าไปด้วย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วก็น่าทานมากเลย นี่ค่ะ เราฝานเนื้อมะม่วงบางๆนะคะ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ รสชาติจะเป็นอย่างไรเอ่ย เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะคะ พอดีว่ามะม่วงที่สวนออกเยอะเลยค่ะ หาวิธีการว่าเราจะทำยังไง จะได้เก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ ก็เลย ได้มะม่วงลอยแก้วนี้มาค่ะ เดี๋ยวลองมาทานดูนะคะ อร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะบางๆนะคะ บางๆ ฝานให้บางๆเลยค่ะ จะอร่อยมาก นี่ค่ะ มะม่วงลอยแก้วค่ะ อร่อยมาก อยากแนะนำ ใครที่มีมะม่วงเยอะๆนะคะ ทานไม่ทันก็เอามาทำได้นะคะ เข้าตู้เย็นไว้ทานนานๆนะคะ เก็บไว้ ทานได้หลายวันค่ะ เราทำเองสะอาดปลอดภัย เข้าตู้เย็นช่องธรรมดานี่แหละค่ะ ไว้ทานได้ เป็นอาทิตย์เลย นะคะ อืม อร่อยมากค่ะ หอมใบเตย ไม่เปรี้ยวนะคะ ชิ้นสวยมากค่ะ อร่อยไม่หวานมากเพราะว่าเรา ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ คือมะม่วงเขาก็ถ้าจะใช้มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยเนื้อเขาไม่เปรี้ยวมากอยู่แล้วนะคะก็ใส่น้ำตาลนิดเดียว หรือจะออกอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงอร่อยมากค่ะแล้วก็หอมใบเตย ลองทานดูนะคะ แล้วก็ใครที่มีมะม่วงเยอะๆนะคะเป็นการถนอมอาหารให้ทานได้นานๆบางคนอาจจะแบบเออมะม่วงสุกก็ทานไม่ทัน ก็ เนี่ยค่ะมาทำไว้แบบนี้ นะคะเข้าตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ ลองดูค่ะ อยากแนะนำค่ะนำเสนอเลยล่ะนะคะอร่อยมาก